สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ้งอิงนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิดเมืองอาจชาแนลนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ตามอีหลาอุ้งอิงมาอยู่ตลาดเสริมสุขครับพี่น้องตลาดเสริมสุขอำเภอบางบ่อครับครับสมุทรปราการครับพี่น้องวันนี้วันที่สองครับวันนี้ครับหน้างานก็เริ่มสิมีมาแน่แล้วครับพี่น้อง
คนมันเยอะ ถ้าวันอาทิตย์เที่ยงคืนแม่งห้าทุ่มแม่งหนีหมดเลย ดนตรีอะ นะ บอกจอได้ ไอ้ไอ้ผมไม่ดูผมผมผมจะอาศัยเสียแล้วผมไปโพสต์ เออก็บอกจอ โอ้โห
คนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้มื่อนี้บัตรร้อยเก้าสิบบาทครับพี่น้องบัตรร้อยเก้าสิบบาทตลาดเสริมสุขครับพี่น้องตลาดเสริมสุขบางบ่อครับพี่น้องคนก็ตลาดใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ตลาดใหญ่ตลาดยาวไปพุ่นครับพี่น้องคนก็ทยอยทยอยมาซื้อบัตรแล้วครับพี่น้องเข้าไปก็มีแล้วครับพี่น้องเข้าไปกันหลายแล้วครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งหน้าหน้างานครับพี่น้อง
บางบ่อสมุทรปราการเริ่มทำการแสดง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
อีหลาน้อยท่านได้มาครับพี่น้องอีหลาน้อยไปใส่เสียงครับพี่น้องอันนี้ก็ไปใส่เสียงร้องแก้เพลงพ่อโจครับพี่น้องยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับพี่น้อง
ที่จะมาร่วมฉลองยอดวิวที่ขึ้นมาแรงทางยูทูบกับเพลงดังแห่งยุคที่ featuring กับหนุ่มโจยนดินในเพลงยืนหนึ่ง
แอใส่มือเปล่าเลยว่าพยายามสิให้กล้องนิ่งที่สุดเลยพี่น้อง
คนก็เริ่มคนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อยู่ไทยอยู่ หน้างานนี่แหละครับพี่น้อง เป็นคลิปเปิดหัวนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ชิดเมืองอาจ ชาแนล เด้อครับพี่น้อง ไปกด ปิโป้ถูกใจให้เด้อครับพี่น้อง ซึ่งสิได้เปิดการมองเห็นนะครับพี่น้อง
เป็นความหมายกับวันแห่งความสุขมาถึงอีกแล้วสองธันวาคมนี้ที่สนามบันเทิงตลาดเสริมสุขเยื้องที่ว่าการอำเภอบางบ่อสมุทรปราการเริ่มทำการแสดง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปชมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการกับสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่สุดอลังการเบิงก่อนหมู่นำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟี้ยวหนุ่มโจโจมดินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมศิลปินรับเชิญเพชรสหรัฐที่จะมาร่วมฉลองยอดวิวติดดึงมาแรงทาง ยูทูบ กับเพลงดังแห่งยุคที่ featuring กับหนุ่มโจโจมดินในเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายพร้อมด้วยนางเอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพงสุสายใหญ่ปันปันจริยาป๊อกสุชาดาทีมพระเอกนำโดยวัดศิวดลฮอตดี้ทวีศักดิ์ไดมอนด์ฤทธิไก่ตลกนำทีมโดยยายแหลมยายเวอร์สเตอร์รูดร้องดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงนักร้องนักแสดงเต็มเวทีกว่าสามร้อยชีวิตชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาฉากแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการสองธันวาคมนี้ที่สนามบันเทิงตลาดเสริมสุขเยื้องที่ว่าการอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ
ครับพี่น้องคนก็เริ่มเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง
ว่ามันไหนแต่อีลาว่าแม่ตอนนี้
เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เสียงลง
ของจำหน่ายบัตรขายตัวว่างแล้วครับสำหรับพี่น้องแฟนเพลงที่เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรได้เลยครับซื้อบัตรได้เลย
มาแล้ว
กับค่ำคืนนี้ในการดีในการสนุกครับ
คนก็เริ่มมาแล้วพี่น้องคนก็เริ่มมาแล้วทยอยมาแล้ว
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพร้อมด้วยเพชรสหรัฐครับวันนี้
สองธันวาคมนี้
เจ้าของบทเพลงครับ กำลังดังสุดฮอตสุดฮิตช่วงนี้
สมุทรปราการเริ่มทำการแสดง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปและหลุดโลกขอเชิญมาบวชส่วนกันมาเบิงเบิงก่อน
ซื้อบัตรกันครั้งเดียวรวดเดียวเลยครับค่ำคืนนี้ณลานเพลินตลาดเสริมสุขแห่งนี้นะครับ
กับหมอลำเพลินเงินล้านคณะ
กับหมอลำเพลินเงินล้านกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรับประกันความสนุกความสนานโดยกำนันแกะหลุดโลกครับ
โจมดินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจ้าของสองรางวัลเกียรติยศจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดกับรางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
สาดส่องสายตาทั้งแขนขาลาลอยพอดไว้เห็นหน้าจุยนางเอกน้อยขึ้นวังละน้อ ผู้เคยนั่งหาน้องขึ้นหามาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น
โอกาสที่แห่งความมันกับการแข่งขัน
เก้าอี้ที่นั่งมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยสำหรับค่ำคืนนี้
อีกแล้ว ธันวาคมนี้ที่สนามบันเทิงตลาดเสริมสุขเยื้องที่ว่าการอำเภอบางบ่อสมุทรปราการเริ่มทำการแสดง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปชมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการกับสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่สุดอลังการเบิงกอนหมู่นำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟี้ยวหนุ่มโจยมดินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพร้อมศิลปินรับเชิญเพชร
ครับพี่น้อง มื้อนี้เล่นอยู่ ตลาดเสริมสุขครับพี่น้อง บางบ่อ อำเภอบางบ่อครับพี่น้อง สมุทรปราการ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับพี่น้อง
สหรัฐที่จะมาร่วมฉลองยอดวิวติดหนึ่งมาแรงทางยูทูบกับเพลงดังแห่งยุคที่
เดี๋ยวผมจะเข้าไป ถ่าย อีหลาน้อยเช็กซาวด์ครับพี่น้อง
featuring กับหนุ่มโจยมดินในเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย
อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้อง สวัสดีครับ
แม่นเขา ยืนเมา กันคง